สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาเปิดตำนานไม้อาถรรพ์ ไม้มงคล ไม้เรียกทรัพย์ ไม้แหย่แย้ ไม้แยงแย้ กับอาจารย์ แอ๊ดบูรพา ผู้สร้างตำนานตัดเหล็กไหล และพิมพ์หนังสือเกี่ยวกับเหล็กไหล เป็นที่นิยมกับทุกวันนี้ กับนายร้อยธรรม
หมุน
นายฮ้อยบุญ
นายฮ้อยบุญ ผู้ที่ปลูกไม้ได้ไม้นี้มาอย่างไง แต่ก่อนนี้ก่อนอื่นอาจารย์แอดครับ ไม้เนี่ยเคยโด่งดังยังไงครับในอดีต ที่กำแพงเพชรหรือที่อื่นๆ
ที่ทั่วไปเนี่ยคือไม้เนี่ยมันเป็นของอาถรรพ์
ครับ
ที่อยู่ในป่าลึกของประเทศลาว
ครับ
พระธุดงค์ที่ได้เคยไป ประเทศลาวนะที่เดินไปเนี่ยก็ได้พบไม้เนี่ยเป็นอัศจรรย์ในบ้านเรามันไม่มีท่านก็จะเอาติดตัวมาเพราะเห็นว่าเป็นของกายสิทธิ์พอเอามาแล้วก็ ให้ลูกศิษย์ลูกหาไปแพร่ขยายพันธุ์ซึ่งมันก็มีบ้างแต่ไม่แพร่หลาย
ครับ ครับ
แล้วคนปลูกอะไรก็ต้องมีวิชาด้วยการปลูกการกู้การเก็บการอะไรเนี่ยมันมีวิชาอยู่
ต้องใช้ตำราเก็บตำราปลูกตามตำราเก็บตามตำรา
มันมี ใช่ปลูกตามตำราว่างั้นเถอะมันก็ไม่ง่าย
ครับ
ก็เลยว่าเป็นของกายสิทธิ์
ครับ
ใครก็ พูดถึงอย่าแย่กันเนี่ยว่า มันเป็นของวิเศษของกายสิทธิ์
ครับ
นะเมื่อก่อนอาจารย์เคยได้มาจากลาวได้มา 3-4 ท่อน ก็ มาทำตะกรุด
ครับ
หมดแป๊บเดียวหมดเลยทีนี้ว่ามันก็ไม่มีแล้วหลังจากนั้นมันก็สูญพันธุ์ไป
หาไม่เจอ
บาง มันมีแต่มันยังไม่พอจะทำตะกรุดตะกรุดนี้มันต้องมี10
เล็ก
ปีนะ
ต้นต้องอายุ10 ปีขึ้น
ขึ้นเพราะว่าเราต้องการคือว่าต้นเนี่ยมันจะสีมันจะเปลี่ยนแล้วมันจะลายมันจะขึ้น
แกร่ง ครับ
ข้างในมันจะเป็นท่อ
ครับ
ซึ่งทั่วไปเนี่ยถ้าเล็กๆเนี่ยซื้อไปปลูกอะไรได้แต่ว่าถ้าทำเป็นวัตถุมงคลชั้นเยี่ยมเนี่ย มันต้องได้ขนาดซึ่งมันหาไม่ได้ก็เจอที่นี่แหละที่เขาปลูกไว้ตั้ง20
ครับ
ปีเนี่ย
หามานานเหมือนกัน
หามานานมันไม่ได้มันมีแต่ไอ้ก้านไม้จิ้มฟันเยอะเลย
ไอ้ก้านขนาดนี้ที่เราเห็นเนี่ย ทำไม่ได้นะครับ
มาทำอย่างอื่นได้เช่นปล
ปูลูกไว้เป็นมงคลได้
กก็เป็นมงคลอะไรได้แต่ว่าทำไอ้ตะกรุดใหญ่แย่ที่เรื่องลือมันทำไม่ได้หรอก
ครับ
มันไม่ถึงมีที่เนี่ยที่เขาปลูกไว้ตั้ง20 ปีเนี่ยมันได้ขนาด ที่จะเอาไปทำนะ
ครับ
นอกนั้นแล้วเนี่ยมันมีจริงถามว่า เป็นใหญ่แย่ใช่ไหมใช่แต่ว่ามันไม่ได้ขนาดจะทำมันมีที่นี่เท่านั้นอ่ะที่ได้ขนาดที่จะเป็นตะกรุดชั้นเยี่ยมอ่ะ
ครับ ครับ ครับผม อาจารย์นายฮ้อยครับนายฮ้อยบุญปลูกได้มาจากไหนปลูกตำรามรังงายังไงเล่าให้นิดหนึ่งครับ
ก็ บังเอิญโชคดีไปได้มากับ พระธุดงค์รูปหนึ่งครับ
ครับ
ท่านธุดงค์มาก็เลย มีเพื่อนๆสายชอบไปทำบุญด้วยกันนะ มาบอกว่ามีพระธุดงค์มาปรากฏอยู่ตรงนั้นตรงนี้ผมก็เลยไปทำบุญพอ
ครับ
ไปเห็นก็ศรัทธาท่านก็เลยไปบ่อยหน่อย
ที่พระธุดงค์นะครับไปเนี่ย
ที่พระธุดงค์ไปทำบุญ
จุดประสงค์หลักเลยนะครับ
จุดประสงค์หลักก็
ไม่ใช่ได้ทำบุญหรอก ผมเชื่อต้องไปหาเลข <laughs> จริงๆไหม
เป็นความหวังของคนไทยเกือบทุกคนครับ
<laughs> เสียงอ่อย
อืม
ไปทำบุญกับพระธุดงค์ไม่ได้หวังอะไรมากเลยครับ
ครับ
ไม่ได้ขออะไรกลับมาเลยขอ2ตัว3ตัวเท่านั้น
อืม
ก็ไปถามหลวงพ่อว่าวันนี้นิมิตดีไหมครับ
เนี่ย
<laughs>
อ่า
นี่เป็นความเชื่อพื้นบ้านใช่ไหมครับเจอพระธุดงค์
เป็นความหวังของคนศรัทธาครับ
เนี่ย
ผู้มีศรัทธา
และถามยิ่งไปหาพระธุดงค์ได้ไหม
ผมได้ที่ว่าบังเอิญเหมือนกันแต่พบท่านก็บังเอิญ
อ้าว ได้
อืม
คือได้เลขมา3หาง3ชุด
อ่า
2 ตัว
อืม
ก็บอกหลวงพ่อเมตตาทีครับชี้ให้ผมสักตัวนะ
อ่า
ท่านก็ชี้
อ่า
กลับมาบ้านก็มาให้แม่บ้านชี้
อ่า
อืม
คุณชอบเลขอะไรเนี่ยงวดนี้
อ่า
ปกติไม่ค่อยเล่นเลขวันนั้นมารู้เป็นไร
อ่า
เขาก็ชี้ตรงกัน
อ่า
ผมก็
เต็มเต็ม
เต็มเลย
อืมอืม
<laughs> อย่าคิดอะไรมากนะครับความสุขความหวังของคนไทยโอเคแล้วได้ไม้ตอนไหน
เป็น ได้ไหมตอนที่ท่านจะเริ่มว่ามีศรัทธาญาติโยมมาพอประมาณหนึ่ง
ครับ
ก็เลยเริ่มทำศาลาเริ่มทำที่พักพิง
ครับ
แล้วก็มีผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่จุดนั้นก็ไปอยู่ประจำดูแลเรื่องครัวเรื่องอะไร
ครับ ครับ
2-3 ท่านแล้วก็ ผมก็ไปบ่อยเข้าบ่อยเข้าก็ ท่านลองให้ ผู้เฒ่าทั้งสองท่านที่ไปวัดประจำ ไปขยายดู
ครับ
แต่ผมไม่รู้ตอนหลัง
ไม่รู้ว่าเป็นไม้อะไรเขียนว่าเป็นว่านธรรมดา
ก็บอกผู้เฒ่าว่า ผู้เฒ่าตายทำของผมตายหมดแล้วเหลืออันเดียวจะทำไงเหลืออยู่กระถางเดียว
ครับ
พอมาอีกประมาณ6 เดือนนะครับท่านก็บอกว่า รู้แล้วเจ้าของตัวจริงเข้ามาแล้ววันนี้
ครับ
ก็คือบอกให้ผู้เฒ่าทำใจว่าต้นไม้เนี่ยต้องยกให้ผมแล้วล่ะ
ครับ
ผมไม่กล้าเอาผมเกรงใจสองตายายนั้น
ดูมาต้องนานไม่ได้
ไม่ได้ไปขยายก็ไม่ได้ตาย
อืม
หลวงพ่อก็บอกว่าเนี่ยคนเขาเจ้าของเขามาแล้วตัวจริง
ครับ
เพราะงั้นผมหายไปอาทิตย์หนึ่งผมก็ไปทำบุญอีก
ครับ
ท่านก็ผมไม่เอาท่านก็ยกขึ้นรถให้เลย
ครับ
ถ้าโยมไม่เอาอาตมายกเองนะก็ยกผมก็เลยได้
ครับ
แล้ว ตอนหลังมาท่านก็บอกว่า ถ้าปลูกได้ขยายได้ตามนี้ตามนี้ตามนี้ให้มาบอกอาตมา
ครับ
ผมก็ไปบอกรายงานท่านว่า ขยายได้แล้วครับแม่บ้านเขาเป็นคนมือเย็นผมโชคดี
ครับ
แล้วก็บอกว่า อีกไม่กี่เดือนอาตมาจะธุดงค์ โยมปลูกไว้ให้เยอะที่สุด ถ้า3 ปีอาตมาไม่กลับมา ให้โยมนำไป มอบให้ถวายให้พระ ภิกษุ หรือครูบาอาจารย์ที่ศรัทธา ดูให้ดีว่าอย่างน้อยมีฌานสี่
ครับ
ผมก็ไม่รู้จะไปหาอะไรให้ครบ9 องค์
ครับ
แล้วอย่าหยุดขยาย พอ3 ปีท่านก็หาย
หายไปหาไม่เจอ
แต่ว่าหายไปเลย ท่านไม่ติดต่อมา
ครับ
ท่านบอกว่าท่านจะติดต่อมาเอง แต่ท่านให้ตัวแทนท่านมา ขอ ไอเนี่ย นินดำ
ครับ
ท่านฝากนินดำไว้ห่อหนึ่ง
ครับ
เพราะ
อืม
นินดำนี่ได้มาจากถ้ำ
ครับ
ได้ถ้ำเพราะว่าตอนกลางคืนเขาจะขอฟังเทศอยู่เรื่อย
ครับ
เหมือนกับว่านั่งปฏิบัติธรรมอยู่ก็จะไม่ได้ยินแว่วๆว่าแสดงธรรมให้ฟังหน่อยอะไรเงี้ย
ครับ
ท่านเดินไปดูมันก็จะได้นี่มาท่านก็เลยเก็บมาไว้ถุงหนึ่งผมได้มาก้อนหนึ่งเอามาทำนี้
ครับ
โอเวนท่านให้คนตัวแทนอะ มาขอนินดำคืน แล้วก็บอกว่าผมว่าอย่าหยุดขยายพันธุ์
ครับ
ถ้าเกิน5 ปีไปแล้วให้นำไปถวายพระเกจิ
ครับ
ถ้าผมมีบุญ ถวายพระเกจิหรือว่าผู้ที่มีเอาง่ายๆก็คือขออนุญาตนะครับผู้ที่ประชาบ้านๆเลยว่า พระเกจิอาจารย์ที่มีหูทิพตาทิพย์แล้ว
ครับ
ได้ครบถึง9 องค์ขึ้นไปเนี่ย ให้ขยายเยอะๆ
ครับ
แล้วจะรู้เองว่าให้ขยายไว้ทำไม
ครับ
ประมาณนี้ครับพอหลังจากนั้นก็เริ่มมีพระ ธุดงค์จากเมืองเลย ธุดงค์มาขอ พระธุดงค์มาจากอุบลธุดงค์มาขอ
ครับ
ไม่รู้จักกัน
ครับ
อืม
ครับแม้แต่ไอเกจิอาจารย์ที่อยู่บึงกาฬ ที่ว่าท่านอาพาธท่านป่วยมาเอ็กซเรย์เนี่ยกระดูกใสเป็นแก้วหมดเลย
ครับ
อืมอืม
ท่านก็บอกลูกศิษย์ว่าลูกศิษย์ไปขอของดีจะเปิดร้านอาหารกุ้งเผา ที่บึงกาฬนี่แหละครับ
ครับ
ถ้าเขาได้ชมคลิปเนี้ยเขาคงอมยิ้มว่าเขามาหาผม2 ครั้งไม่เจออยู่ที่ศรีวิไลเขาไม่เจอผมแม่บ้านผมก็จะบอกแม่บ้านไว้ใครจะมาคุยเรื่องนี้บอกว่า
ครับ
ไม้มงคลไม่ต้องบอกว่าชื่อไม้อะไรถ้าบอกไม้แย่ๆมันจะหามันจะคนจะมาเยอะ
รอ ครับ ครับ
มาเยอะก็คือ ส่วนมากก็มีแต่เกรงใจกันเนาะ
ครับ
ก็เลยปิดไว้ก็เลยผมก็หลบมาอยู่นี่ก็เลยมาขยายอยู่นี่ด้วย
ครับ
ก็หลบมุม
ครับ
ก็จะมีเรื่องแบบเนี้ยหลายๆหลายๆครั้งครับที่ว่า หลวงพ่อนั้นหลวงพ่อนี้บอกให้มา
เอา
แบ่งนี่ไปบูชาจะเปิดร้านเปิดธุรกิจใหม่
ครับ
ไม่รู้จักกันหรอก
อืม
จะเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็ อย่างที่ผมเล่าว่า มันจะมีตำรา ถ้าปลูกให้ปลูกวันไหน
อ่า
ครับถ้าย้ายให้ย้ายวันไหน
ครับ
แล้วก็ถ้าจะเอาพันธุ์ต่อไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต่อเนี่ยจะต้อง ไม่ใช่ว่าไปตัดกิ่งแล้วก็ไปเหน็บ
อ่า
ไม่ใช่ จะต้องเอาที่มีหน่อขึ้นมามุกๆสวยๆหน่อใหญ่ๆคำว่ามุกๆภาษาอีสานเขาบอกมุกๆก็คือหน่อที่มันดูดีมันใหญ่มันสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
แบ่งออกมา ต้องให้มีหน่อติด
คือ ต้องไอ้คือไม่ใช่ตัดนี้ไปเสียบนะครับ
ไม่ใช่ครับ
ต้องเอาต้นแยกหน่อออกไป
ต้องแยกหนอ
แยกหน่อออกไป
ปลูกนี่คือปลูกตามตำรา
ปลูกตามตำราเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต่อไป
ครับ
ถึงจะว่าเป็นตามตำรา
ครับผม
ครับผม
อ่ะของพี่เนี่ยปลูกยังไงตามตำราบ้าง
ปลูกตามตำราทุกอย่าง
เล่าให้ฟังนิดนึงย้อนหลังเมื่อกี้เลย
ได้ย้อนหลังไปก็คือได้
ไม่ พอได้มาจะปลูกตามตำราของพี่นี่ปลูกตามตำรายังไง
ตามตำราก็คือดินต้องเป็นดินแม่น้ำโขง
ใช้ดินแม่น้ำโขง
ครับ ชอบดินล้วนทรายเม็ดใหญ่
ครับผม
ดินทรายแม่น้ำโขงจะมีทั้งทรายเม็ดเล็กเม็ดหยาบ
อ่า
เราก็ผมไปเอาทรายปนเม็ดใหญ่ทรายใกล้ๆตลิ่ง
ครับผม
เขาก็รถดำเขาก็มาส่งเพราะมันมีขุดเขาก็มี
อ่า ใช้ดินแม่น้ำโขง
ดิน
รดน้ำด้วยแม่ดินแม่น้ำด้วยน้ำโขงปลูกวันไหนของพี่เนี่ย
ด้วยน้ำโขง วันพุธข้างขึ้น
ขยายพันธุ์ให้ขยายวังพุธข้างขึ้นอาจารย์แอดทำไมต้องพุธข้างขึ้น
ครับ
อันนี้มันเป็นไอ้ตำนานของ ครูบาอาจารย์
ครับ
แต่ละคนนะ
ครับ
ครับ
ส่วนอาจารย์นี่จะรู้การเสก
อ่า
ไม่รู้การปลูกขยาย
อ๋อ
อาจารย์จะรู้การเสกอาจารย์รู้ว่ามันมีพลังที่สุดก็คือวันจันทร์ ขึ้น15 ค่ำ ตอนนั้นเราจะใส่พลังเมตตามหานิยมลง
อ๋อถ้าเป็นอาจารย์สมมติเราจะไปทำตะกรุดมีโครงการที่จะทำตะกรุดเนี่ยเราก็จะต้อง
ใช่เราต้องทำอัดปัดวันนั้น
วันจันทร์
วันจันทร์คือได้กำลังวันก็ได้กำลัง
ครับ
พระจันทร์
ครับ
อันนั้นอาจารย์จะถนัดจะเก่งแต่ไอการปลูกนี่ไม่เป็น
ครับ พี่ของอาจารย์นายน้อยทำ
นายห้อยบุญ
ได้ห้อยบุญ ให้ห้อยบุญ อ่ะนอกจากปลูกวันนี้แล้วรดน้ำยังไงทำพิธีกรรมยังไงอีก
รดน้ำ
ก็ต้องบริกรรมคาถาอีก
ก็เวลารดน้ำก็จะมีถ้าเราไปงาน พุทธาภิเษกที่ไหนงานสวดที่ไหนมีน้ำมนต์เราก็จะขอมา
ครับ
แล้วก็มาผสมบัว
อ่า
เหมือนกับคล้ายๆหัวเชื้อปุ๋ยอินทรีย์นี่แหละ
ครับ
รดเวลารดเราก็ท่องมนต์
อ่ะ
ก็พูดนชาลีติเป็นหลัก
อ่าเช่น อ่า
พุทธังทำให้รวยธรรมังทั้งเลยสังฆังทำให้รวยใครได้ไปก็ให้รวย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 
ครับ
ประจำแล้วเวลาเราจะปักชำเนี่ยเราก็พูดนี่แหละ
อีกก็ใช้อีก
ต้องใช้พูดอีกพูดแบบที่ผมพูดเมื่อกี้นี่แหละ
ครับ
ครับก็คือว่าเราตั้งใจทำว่าถ้าผู้ใดมีบุญมีวาสนาได้ไป ก็ขอให้เป็นไม้มงคลจริงๆ
ครับ
ขอให้เขาสมหวังที่เขาปรารถนาเพราะไม้นี้
ครับ
คุณตามความเชื่อนะครับ คุณพิเศษคุณวิเศษ เขาจะมีแบบสามารถทำได้ วัตถุมงคลได้ทุกรูปแบบ ได้ทุกรูปแบบ แม้แต่ต้นแม้แต่ใบแม้แต่ก้านแม้แต่ราก แล้วก็ได้ทุกรูปแบบก็คือจะเอาแบบ อันแรกเลยที่โดดเด่นที่สุด มหางงงวย มหาระรวย เมตตามหานิยมมหาโชคมหาลาภแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงกระพันคือจะเป็นคุณวิเศษแบบนี้ก็คือทำได้ครบหมดตามที่พ่อแม่อาจารย์ผู้สรรพวิชาเรียนมา
นะ ครับนายห้อยบุญครับ มีพระเกจิหรือวัดต่างๆมาขอไม่น้อย เท่าที่รู้
มาขอเยอะครับมาแบบไม่รู้จักกันก็มีมาจากเมืองเลยก็มีครับ
ครับ ครับมาแบบไม่รู้จักกันก็มี
ครับ
ถ้าเอานี่ไปถวายนี่พระยิ้มเลย
ถ้าพระป่าเป็นล้านก็ยิ้มอยู่ครึ่งวันครับ
อืม
แต่ว่าถ้ามานี่ ไปถวายนั่งอมยิ้มทั้งวัน
ทั้งวัน
อืม
ครับเพราะพระรู้
พอท่านรู้แต่ได้ชินแต่ชื่อ
ครับผม
ในเรื่องของความเชื่อในเรื่องของไม้มงคลต้น
ครับ
พญาไม้แหย่แย้นี่
พญาไม้แหย่แย้
ครับถ้าพญาไม้แหย่แย้ก็คือไม้แหย่แย้ปลูกตามตำราโบราณ
ครับผม
แต่ถ้าไม้แหย่แย้ทั่วไปก็ปลูกแบบธรรมดา
ครับผม
ครับไม่ได้ปลูกตามตำรา
อาจารย์แอดครับก่อนหน้านี้กำแพงเพชรมีสำนักหนึ่งดังมากเล่าย้อนหลังให้ฟังนิดหนึ่งครับ
ท่านก็ได้มาเหมือนกัน
ชื่อหลวงพ่ออะไรวัดอะไรประมาณ
เมื่อฉันจำชื่อไม่ได้แล้ว
อ่า
แต่ว่าท่านก็ได้มาท่านได้มาแล้วก็ได้ตำราอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ได้จากพระธุดงค์มา
ครับ
พระธุดงค์ไปเดินในป่าเห็นเป็นไม้กายสิทธิ์ก็สืบทอดกันมาแกก็ปลูกเต็มไปหมดเลย
ครับ
แกก็ปลูกแกก็มีความรู้อยู่นะก็
ครับ
ทำเป็นตะกรุดทำเป็นอะไร แต่ตอนหลังนี่ไม่เจอกันละ
หายไปแล้วตำนานนี้
มันตำนานนี่มันหายไปไอ้ไม้ที่ได้ขนาดมันมีน้อยพูดจริงๆน้อยมาก
ไม้ที่ได้ขนาดไม่น้อย อย่างกับที่อยู่ด้านหลังเรานี่ได้ขนาดไหม
ใช่เมื่อกี้เดินดูแล้วมีที่ได้ขนาดอยู่ พอสมควร
เดี๋ยวเอานี่ดูมาดูเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ไม้ที่ได้ขนาดที่จะทำตะกรุดที่มันเกิดวิเศษเนี่ยนะ มัน
นี่อาจารย์อันนี้ได้ขนาดไหม
น้อย อันนี้ก็ใกล้เคียงเกือบเดี๋ยวต้องไปดูจริงๆแต่คือตัวเขาเนี่ยจะต้องขึ้นเกล็ดแล้วสีก็จะเปลี่ยน
อ่า
ข้างในจะกวงนี่ก็ใกล้เคียงพอทำได้แต่จะต้องดูอีกหน่อยนี่ยังไม่ได้
คือถ้าเป็นไม้ตามตำราต้อง10 ปีขึ้น
มันคือคิดว่าน่าจะ10 ปีขึ้นเพราะเราดูจากลักษณะเขาเนี่ยนะ
ครับผม
มันจะแห้งแล้วมันจะ คือไม้เนี่ยถ้ามันได้ขนาดเนี่ยมันเสกถึงขนาดว่าคนงงเลยนะ
เฮ้ย
คนงงเลยนะ จริงๆวิชาเนี่ยสรรพวิชาเนี่ยมีไม้เนี่ยเสกเนี่ยคนงงเลยไปสะกิดตัวเนี่ยเดินตามเลยนะ
ครับ
อันนี้เรื่องจริงนะ
เฮ้ย
เรื่อง
ลอง
ดาบสอง
จริง
ใครรู้
คมดาบสองคมไหมเนี่ย
เรื่องจริง
ไม่เรื่องจริงเลยนะ
เดี๋ยวผมจะขอไปตกหวย ตกแล้วหวยใบไหนใบไหนที่มันกระดิกกระดิก อาจจะใช้ได้
มันงงนะคือมันเนี่ยมันแรงนะแรงที่ว่าคนมึนๆงงๆเจอ
เออ
แย่แย่เป็น 10 ปีขึ้นไปน่ะ
คุยคำสองคำแล้วล้วงกระเป๋าตังค์ให้ก็มีแล้วก็งงๆไปเลย
งงเลยนะเหมือนแย้มันงงอะ
บางคนมีสร้อยก็ถอดสร้อยให้
งงเลยนะ
ตามตำราครับ
ตามนี่ไอ้นั่นเลยนะ
เป็นความเชื่อ
เฮ้ยจะเป็นดาบสองคมเปล่าไม่รู้แต่ใช้คมเดียวพอนะ
เยอะ
คือ ที่เล่ากันให้ฟังไงว่าไอ้คนที่
อ่า
เมื่อก่อนมีคดีอ่ะ คนไปทำเงี้ย
อ่า
พอจับได้มันก็เคยสารภาพให้ฟังว่ามันใช้ของอาถรรพ์แบบเนี้ย
อ่า ครับ
ไปแตะตัวคนงงเลย
อ่า อ่า
นี่ตาม
เฮ้ยผม
ตำนานเขา
นี่ยังไม่ได้เสกผมไม่งง อ่ะอาจารย์ไอ้ที่มีเม็ดอาจารย์ ในร้อยบุญในร้อยบุญ
ครับ
ที่มีเม็ดดีตรงไหน
อันนี้จะเป็นลูกครับ
ที่มี
พอโตมาได้ที่สักระยะหนึ่งก็จะมีลูก
อ่า
ลูกของพญาไม้แย่แย่หรือไม้แย่แย่จะมีทั้งหมด7สีครับ
ยังไงครับ
เจ็ดสีอ่ะ
ครับมี 7สี
มี อ่า
แต่ทีนี้ว่าถ้าต้นไหนให้ลูกถึง7สี ต้นหนึ่งต้นนั้นคือที่สุดของพญาไม้แย่แย่ คือมีครบ
มันมีเจ็ดสีเลยเหรอมันมีแค่เขียวเหลืองเนี่ยนี่มันจะเจ็ดสีได้ไง
ครับ คุณเอาดูในภาพมาให้อาจารย์ดูผมบันทึกไว้ก็มี
อ่ะเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะลงไว้ในเฟซ
ครับ ครับครับ มี7สี
ต้องเจ็ดสีถึงเจ๋งสุด
7สีคือว่าเขาครบถ้วนมีทุกรูปแบบ ถ้าสมมติว่าเป็นไก่ชนนี่คือสุดยอดพ่อพันธุ์ที่แบบตีได้ทุกรูปแบบทุกลีลา
ครับ
ถ้าเป็นไม้มงคลก็คือขออนุญาตก็คือถ้าตามความเชื่อคือพุทธคุณครอบจักรวาล ทุกด้าน แคล้วคลาดปลอดภัยเมตตามหานิยมโชคลาภประมาณนี้
ครับ
ครับผม แต่นี่ก็เป็นความเชื่อ
ดีกว่าไผ่ตันไง
มันคนละแบบกัน
เดี๋ยวคือไม้ไผ่ตัน
ไผ่ตันคนละแบบมันดีตรงคนละทางกันไผ่ตันนี่มันจะกันไฟอย่างเดียว
ไผ่ตันกันไฟอย่างเดียว
กันไฟกันร้อนอย่างเดียว
ไม้ ไม้มะยมตายพายหันทิศตะวันออก
โอ้ยไม่รู้ทุกชนิดหรอก
<laughs>
ตายทิศตะวันออกตะวันตกอะไรไม่รู้หมดหรอกรู้บางอย่างถ้าไผ่ตันเนี่ยรู้เพราะว่าเคย
ครับผม ครับ ครับผม
เอามาใช้อยู่
ทำตะกรุดเหมือนกัน
ทำตะกรุดเหมือนกันไผ่ตันนี่กันไฟชะงัดกันปืนชะงัด
ครับ โอ้ยนี่ถ้าทำเป็นตะกรุดก็เมตตามหานิยมสูงเลย
อันเนี้ยสูงไผ่ตันเนี่ยเสกเข้าไปมันเสกไม่เข้ามันไปเสก อันเนี้ยเป็นแม่ตามหายมไผ่ตันมันเสกเป็นแม่ตามมันไม่ค่อยสู้มันสู้กันมันเป็นพวกคงกระพัน
ครับ
ไผ่ตันคงกระพันคนกันไฟ
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนอ่ะ ครั้งหนึ่งเนี่ยไผ่ตันเนี่ยสมัยก่อนน่ะที่สุทธิสารสะพานควายอ่ะ
ครับ
มันเป็นสลัมเยอะใช่ไหมหลายปีไปแล้วนะ
ครับ นานแล้วนานแล้ว
นานนานมากแล้วไฟไหม้เรียบเลย
ครับ
ไฟไหม้เนี่ยเรียบเป็นแบบ เป็นหน้ากองเลยว่างั้นน่ะมันมีบ้านอยู่หลังหนึ่งไม่โดนไฟไหม้
ถ้าใครจำข่าวได้
ใช่มันอยู่หลังหนึ่งไม่โดนไฟไหม้นอกนั้นเรียบหมดเลย บ้านนั้นมีไผ่ตันอยู่ท่อนหนึ่ง
อ่า
ตั้งแต่นั้นก็เลย รู้ไง
ว่าไผ่ตัน
ว่าไผ่ตันมันกันไฟ
ครับผม
แล้วก็มีวัดไผ่ตันเห็นไหมตรงสะพานควายอ่ะแต่นี่ไผ่ตันมันไม่มีแล้วเมื่อก่อนมันมีเดี๋ยวนี้ไม่มี
อ่า ครับผม ครับ ครับ
เนี่ยก็ตำนานเข้านะ
อันนี้ ครับอาจารย์จะมาพลี เพื่อที่จะไปทำตะกรุดประมาณวันไหน
ทำตะกรุด ก็เร็วๆเนี่ยรีบทำแล้ว
รีบทำแล้วเดี๋ยว
รีบทำ
ก็คือ คอยติดตามทางเฟซทางเพจแล้วก็จากนั้นนะครับจะรายงานว่า ตะกรุดไม้แหย่แย้ไม้พญาไม้แหย่แย้
พญาแย่แย้
จะแสดงฤทธิ์เดชยังไง
ใช่เพราะว่าที่นี่เนี่ยคืออาจารย์ไปดูมาทั่วแล้ว
ครับ
ที่นี่ไม้ก็ได้ขนาด
อ่า
แล้วใช่ของจริง
อ่า
ทีนี้ตรงเนี้ยมันหายากไหมล่ะ
อ่า
ปกติเรามีจริงแต่แบบนี้มันทำไม่ได้ที่นี่ก็ปลูกไว้20 ปีอ่ะ
อ๋ออย่างนี้เนี่ยใครบอกว่าทำตะกรุดได้ไม่ได้
มันไม่พอทำหรอก
ครับ
มันเล็กไปท
ครับผมี่
จะใช้งานได้นี่เขาปลูกมาตั้ง20 ปีอ่ะ มันก็ตรงนี้แหละโดนเลย
ถ้าผมจะทำรุ่นสองนี่ผมก็ต้องปลูกไว้
ก็รอไป20 ปี
รอ 20 ปี
ก็คืออย่างน้อยต้องหนึ่งรอบนักษัตริย์
ใช่อย่างน้อยต้องมี 12ปี
12 ปีขึ้นไป
อ๋อ
ครับถึงจะ
ลายมันถึงจะขึ้น
อ๋อหนึ่งรอบนักกษัตริย์
ครับอย่างน้อยครับ
ก็ ถ้าอาจารย์ทำรุ่นนี้รุ่นแรกนะครับรุ่นสองต้องรอไปอีก12 ปี
ของดีก็อย่างนี้แหละมันไม่ใช่มีเกลื่อนไม่ใช่ปั๊มเอาเนี่ย
อ่า
ไม่ใช่ปั๊มเอาจะกี่หมื่นกี่พันก็ได้
ครับ
มันมีแค่นี้ก็ต้องแค่นี้
ก็ขนาดตะกรุดก็จะเท่ากับตะกรุดทั่วไป
ทั่วไปเนี่ยแหละ
เดี๋ยวก็จะไป
แต่ลายมันจะเห็นชัดเจน
อาจารย์ต้องพลีต้องกรอบพิธีพลี
ก็ต้องขอบอกเขาขอบอกกล่าวใช่ไหมการพีก็คือการขอบอกกล่าวแบ่งไปทำ
ครับ อ่า ครับ
ก็คือการบอกกล่าว
ครับ
เทวดาทั้งหลายว่าเรามีเจตนาอย่างนี้ไม่ไปหยิบฉวยมาโดยพละการไม่ได้ทุกอย่างในโลกเนี่ยจะเอาไปทำอะไรต้อง
ครับ
พีก็คือการบอกกล่าวบอกให้รู้
ครับ
บอกให้รู้แล้วว่าอันนี้อันนี้นี่ขอบอกขอไป
ขอแบบผู้มีบุญ
ก็
ขอแบบขอ
ขอเขาให้อยู่แล้วของในธรรมชาติเขาอะแต่มันต้องบอกต้องกล่าวถ้าไม่บอกไม่กล่าวแล้วไม่ได้ของอาถรรพ์
ครับ อาจารย์ครับทำไมต้องคือหลายๆคนคิดว่าไม้เจอไม้มงคลตัดมาแล้วใช้ทำวัตถุมงคล ไม่ได้นะต้องทำพิธีพลี
ต้องพีก็คือข้างมันมงคลจริงมันศักดิ์สิทธิ์จริงเนี่ย แล้วไม่พีเนี่ยคิดว่ามันเอาเรื่องไหมล่ะ
ครับ
ถ้าเป็นของศักดิ์สิทธิ์จริงอ่ะ
ครับ
ถูกไหมเขาก็ต้องมีอะไรปกปักรักษาใครจะมาเอาต้องบอกกล่าวต้องบอกพีต้องพูดบอกเขาว่าเราขอไปอย่างนี้อย่างนี้นะ
ครับ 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 ครับ
ทำการเคารพบูชาให้เห็นว่าได้มีความเคารพนอบน้อมมาขอ
ครับ
ใช่ไหมเอาเครื่องหอมมาเอาผ้าสามสีมาผูกแม่นะอะไรคือมันต้อง ให้ความเคารพ
ถึงจะเป็นไม้มง
ถึงจะได้ถ้ามงมีฤทธิ์จริงอ่ะเอาหยิบไปงั้นก็ซวยดิ
คนใช้คนไปทำซวย
ก็ใช่ดิไม่งั้นเขาจะมีของมีฤทธิ์ได้ไงอ่ะ
ครับผม
ก็ต้องพลีก็คือการบอกกล่าวพลีขอแบ่งใช่ไหมหรือพลีขอของไปทำ
ครับ ครับ
บอกกล่าวเขา จะได้ เขามอบมาให้เราก็มาทำได้
ครับ
ต้องบอกกล่าว
ก็ติดตามนะครับจันทร์15จะมาพลีกัน
แล้วยิ่งดีอ่ะเลย
จันทร์ เราจะมาพีกันจันทร์ขึ้น15ค่ำปีนี้มันจะมีกี่จันทร์
ใช่เป็น มันหายากแต่ว่า ความขลังมันอยู่ที่กำลังวัน กับพระจันทร์คือเราจริงๆเนี่ยคนไทยเราทั้งหลายเนี่ยเชื่อไหมจริงๆเราเนี่ยเดินอยู่บนจันทรคติ
ครับ
ไม่ใช่วันเดือนปีที่เรามีเนี่ยนะ
ที่ ไม่ใช่วันเดือนปีตามปฏิทิน
ใช่แต่มันเป็นการโคจรของพระจันทร์
ครับผม
เรียกว่าจันทรคติน้ำขึ้นน้ำลงขึ้นแรมเนี่ยเราเกี่ยวกับพระจันทร์ทั้งนั้น
ครับ
ดังนั้นความลับของพระจันทร์ถึงเยอะมาก
ครับผม
นะดังนั้นพวกไสยศาสตร์ก็ดีหรือพลังอะไรก็ดีขึ้นอยู่กับพระจันทร์ ไม้แย่แยะก็เหมือนกันเรารู้ความลับ เราก็ ต้องทำตอนเกี่ยวกับพระจันทร์เหมือนกัน
ก็คอยติดตามนะครับว่าจะทำตะกรุดวันไหนเมื่อไหร่ ส่วนราคานั้น ก็ไม่รู้เหมือนกันเท่าไหร่เพราะมันมีน้อย
ใช่เพราะว่าต้องให้คนปลูกเขาปลูกมา20 ปีอ่ะ ใช่ไหมเขาปลูกมา20
<laughs>
ปี
ครับ
ไอ้ใครก็ทำได้นะแต่แบบต้นจิ๋วๆนี่มันทำได้ที่ไหนอ่ะ
ต้นจิ๋วๆที่เห็นนี้ทำไม่ได้นะครับตอนแรกผมกะว่าเอาต้นจิ๋วๆนี้ทำก็ไม่ต้องมาแล้ว
มันแรงมันไม่พอมันต้องได้ขนาด
แต่ต้อง ครับ
ทีนี้เขาปลูกมาตั้ง20 ปีอ่ะ
ครับ
ก็ต้องให้ตรงนี้เขาอ่ะใครไปปลูกไหนก็ไม่ทันเขาแล้วมันเป็นไปไม่ได้ ใช่ไหม
เป็นโชคดีของทางช่องอาจารย์ ว่าจะทำเป็นครั้งแรกนะที่ผมทำคลิปนี้และอาจารย์ก็จะสร้างเป็นตะกรุด
ใช่ใช่ เผอิญมาเจอกันฉันมีวิชา
อ่า
เขามีของ
อ่า
แล้วเขาดูแลมา20 กว่าปีเนี่ยเขามั่นใจว่าอันนี้ดีดีเขาก็นั่งทำทำทำในที่สุดมาเจอกันพอเจอกันก็เลยไปเลย
อ่า ในห้อยบุญ
ครับ
ผูกไปอย่างนั้นไม่ได้คิดทำอะไร
ก็มีได้แรงบันดาลใจจาก ครูบาอาจารย์หรือว่าที่เรานับถือศรัทธาว่าท่านได้ทำ มีธรรม และปฏิบัติธรรม เราไปถวายท่านแล้วเขาบอกว่า หลวงพ่อหลวงปู่ผมขอของดีมั่งผมมาแลกเอาไปใช้ ท่านก็บอกว่าเอาตั้งใจฟังนะปลูกเยอะๆขยายเยอะๆ พูดเหมือนกันหลายองค์หลายองค์ละ
ครับปลูกเยอะๆใครเยอะๆ
ขยายเยอะปลูกไปเรื่อยๆไม่ได้บอก
ไม่ได้บอกว่าปลูกไปทำอะไร นี่นะครับพอเอิญมาเจอกับอาจารย์แอ๊ดบูรพา
เมื่อไม่ถึงเดือนนี้ไปถวายพระหนุ่มองค์รูปหนึ่ง
อืมครับ
พอผมไปกราบท่านไปคุยพอผมสังเกตผมชอบไปอยู่กับพระที่ปฏิบัติธรรมในถ้ำ ผมก็เลยจับได้ว่าองค์เนี้ย ไม่ค่อยนอน
อ่า
คือปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิเยอะ
ครับ
จับพอเดาทางออกผมก็เลยเอาไม้แย่ๆไปถวาย
อ่า
ท่านก็เอาไว้ไม้กุฏิ เก่าๆเอาปีกไม้เอาเศษไม้มาทำอยู่ ท่านก็ส่งวิดีโอมาให้ดู งูไปเฝ้าทุกวันเลย
อ่า
เฝ้า งูสองตัว คล้ายๆว่างูผัวเมีย
ครับ
อืมอืม
ตกเย็นมาก็ไปเฝ้าอยู่นั่นแหละ
ครับ
ท่านก็ถ่ายวิดีโอให้ลูกศิษย์ถ่ายวิดีโอไม่ดูพระหนุ่มๆพระป่าสังเกตง่าย
ครับ ครับ
อืม
พระป่าที่ปฏิบัติธรรมอยู่กับ ถ้ำอะไรนะตายังเหมือนแบบตาไม่ค่อยเห็นมองไม่ค่อยเห็นตาลุกลวก บ้านผมตาลุกลวก
อืมอืม
ตาออกฟ้าเหมือนตาฝรั่งเพราะตาไม่ค่อยถูกแสง
อืม
ครับ
อืม
ไม่ค่อยโดนแสง แล้วก็ มันจะใสออกมาท่านจะเปล่ง ถือจีวรท่านจะมอมแมมหน่อยใช่ไหม ผิวของท่านอะใบหน้าของท่านอะคล้ายๆมีออร่าประมาณนี้
อืม
ถ้าคนในเมืองก็จะบอกว่ามีออร่า แล้วก็พูด ยังไงก็ยังแบบ ลึกๆคือเสียงนุ่มๆเสียงของความเมตตาอยู่ในนั้น ก็เลยเดาเอาผมก็เดาว่าตรงเนี้ย แล้วก็จริงแล้วก็ท่านค่อยๆพูดอะไรนู่นอันนี้นี่ฟัง ก็เลยว่าอันนี้คือกันเหมือนกันเนี่ยผมองค์เนี้ยที่ว่างูไปเฝ้าตลอดเนี่ย ก็บอกว่า โยม ไม่มีอะไรจะให้แล้วตอนแรกเตรียมของดีไว้ให้ โยมขยายไว้เยอะๆไม่ต้องถามอะไร บ้านนี้ให้ผมปลูกไว้อย่างเดียว
อืม
ครับ
อืม
แล้วก็เป็นปริศนาผมว่าเรื่อยเนี่ยผมจะพูดกับอาจารย์ชาญว่า
ดีแล้ว รู้แล้ว
อาจารย์ไม่รู้อะไรดลใจให้ผมปลูก พอมีตังค์หน่อยก็เอาคนงานมาแล้วได้วันดีๆมาครับ
อืม
ก็ปลูกไปเรื่อยๆนี่นะครับปลูกไปไว้ไปทำตะกรุด
เป็นเรื่อยๆ
อืม
ครับ
ลำพังต้นเขาเล็กๆก็ใช้งานได้ระดับหนึ่งนะ
ครับ
ระดับหนึ่งก็คือเอาไปปลูกตามบ้านเรือนก็เฮงระดับหนึ่ง
ครับ
บางคนก็มาไว้หิ้งพระนะอาจารย์
แต่ว่า ใช่แต่เราจะพูดถึง
เป็นโต๊ะหมู่บูชา ครับ
อิทธิฤทธิ์เลยแหละและเราจะทำเนี่ยเราต้องยอมให้เขาเลยเขาปลูกมา20 ปี
ครับ
เราไปหาที่ไหนอะ
นี่
ที่มันจะได้ของอะ
แรงธรรมชาติของเขานี่ในร่มขึ้น
อยู่ในร่ม
อยู่ในร่มอย่างนี้ได้
ชอบร่มชอบร่มลำไรอย่างนี้ครับ
อ๋อ
ครับไม่ชอบแดดจัด
ไม่ชอบแดดจัดนะครับ
ห้ามปุ๋ยอินทรีย์ห้ามปุ๋ยเคมี
ห้ามปุ๋ยเคมี
อืม
ครับ
อืม
ชอบปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยชีวภาพ
อืม
ครับ
ห้ามเร่งเกินไป
อืม
เพราะว่าลมมาจะหัก
ห้ามเร่งเกินไปลมมาจะหัก
ครับเร่งการเจริญเติบโต
อืม
ครับ
ชอบแบบธรรมชาติเท่าไหร่ยิ่งดี
ไม้แหย่แย้คุณสมบัติดีกว่าเครือเถาหลงเครือหมาหลง
คนละอย่างกัน
เครือหมาหลงเครือเถาหลงนี่
คือ เขาหลงเนี่ย
เขาบอกว่าโดนใบแล้วจะหลงกลับมาที่เดิม
คืออย่างนี้เครือเขาหลงเนี่ยมันเป็นพันธุ์อย่างหนึ่งที่เกิดในป่าเหมือนกัน
ครับ
ใครก็ตามที่เดินป่าและข้ามไอ้เครือเนี่ย
ข้ามหรือโดนใบ
ข้าม
อ่า
เดินเขาเดินข้ามมัน
เดินข้ามมัน
หลงป่าทันที
อ่า
จนเป็นที่กลัวของ
พรานป่า
พรานป่าทุกคนว่าหลงป่าเนี่ยเพราะข้ามเครือนี้
ครับ ครับ
ทีนี้ไอ้เครือเนี่ย มันมีคุณสมบัติทางธรรมชาติอยู่แล้ว ถ้าได้มา มันก็เป็นของวิเศษระดับหนึ่งเอามาใช้ประโยชน์ได้ของแท้ๆนะ
ครับ คือ ปลูกไว้ตามบ้านนะครับไอ้ตามร้านค้าเหมือนกันถ้าใครโดนใบ รับรองกลับมาใหม่ <laughs> ก็แปลกดีเหมือนกัน
มันก็มีเคล็ดมันก็มี
มันแปลกมันก็แปลกมันก็แปลก
เคล็ดลับมันเป็นของในธรรมชาติก็คิดดูที่ว่า
ครับ
นายพรานเนี่ยขนาดว่ามือเก่งๆเนี่ยเดินข้ามเครือไอ้เขาหลงเนี่ยนะหลงป่า
อีกอย่างหนึ่งนะครับคือเครือเขาหลงเนี่ยถ้าเราเจอนะครับเรารออยู่ที่นั่นนะครับใครผ่านเดี๋ยวจะมีสัตว์ป่ามาหลงให้ยิง
เนี่ยมันก็อีกส่วนหนึ่งแต่ว่าเราเอามาใช้น่ะ
โอ้ยเออ ครับ
สมมุติเราได้มาใช้น่ะ มันมีวิธีใช้หลายอย่างเราอยู่ในเมืองเนี่ยนะ
เช่น อยู่ในเมือง
เช่น ทำร้านค้า เนี่ยเรามีวิธีบอกหมดไม่ได้
บอกสักอย่างสักอย่างสักอย่างหนึ่งบอก
สรุปว่า เราทำร้านค้าเนี่ยให้รู้ว่าเราทำร้านค้าเนี่ยเรามีวิธีใช้เครือเขาหลงเนี่ย
เออ
ลูกค้าเข้าร้านเราต้องกลับมา
ถ้าปลูกไว้
รับประกันเลย
เออ
ก็มันก็โของในธรรมชาติอ่ะคือมันเป็นเคล็ดลับ
มันไม่รู้เป็นอะไรแต่มันหลงมาจริง
ใช่มันต้องกลับมา
เออ
หรือเข้าร้านเราเนี่ย มันจะหลงอยู่ในร้านอ่ะซื้อจนหมดกระเป๋าอ่ะ
เออ
เรื่องนี้เรื่องจริง เรื่องจริงเลยทำมาแล้วหลายทำให้มาหลายแห่งแล้ว
ครับ
แต่ของมันมีน้อยนี่ทำให้หลายแห่งนะลูกศิษย์ที่สนิทกันน่ะ
หายากมีน้อยหายาก เออ
อาจารย์ก็ไปทำให้
เออ
ร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะเชื่อไหมขายได้ไงวัน 7-8 หมื่น
เออ
ฉันทำมาแล้ว
ครับ คือ ผมไม่ได้ทำให้เชื่อนะครับแต่ทำให้รู้ว่า อาจารย์แอดบูรพาเชื่ออะไรนายฮ้อยบุญเชื่อยังไงนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ที่หลายคนเชื่อแล้วได้ผล ถ้าใครไม่เชื่อนะครับตามสบาย
ไม่เชื่ออย่าเชื่อ
ไม่เชื่อก็อย่าเชื่อนะครับทางช่องเนี่ยทำให้ดูนะครับว่า คนโบราณพระธุดงค์เขาเชื่อกันยังไง
ใช่ทำไมถึงตรงกันว่าไหมพระธุดงค์ก็ต่างคนก็ต่างปฏิบัติต่างคนต่างเดินแต่ทำไมตรงกันว่าต้องมาอย่างนี้
และ ทำไม ครับ ครับ
ทำไมมีภูมิความรู้ใกล้เคียงกันทั้งที่ต่างคนก็ต่างเดินป่าอะไรไปนะ
ครับ โดนคนละที่แต่
แต่มีความรู้ตรงกันเรื่องพืชพวกนี้นะ
ครับ
แปลกไหมล่ะ
นี่นะครับ แค่นี้ครับสวัสดีครับ